โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่channel ของ 9Bas Music นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาแกะกล่องกันเหมือนเช่นเคยนะครับ เพราะเป็น EP ที่เรื่องราวของการแกะการแงะนะครับดาวโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนนะครับ ที่ผมจะเอามาแกะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเลย ไปเตรน โอ้อะไรมาด้วยเนี่ยสายไฟ นี่นะครับ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้กล้องอาจจะเป็นเลนส์วายนิดๆนะครับ มันก็จะดูแบบ ใหญ่หน่อย นี่ ตึงๆนะก็จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า อุ้ยรู้สึก EP นี้จะเร็วนะทุกคนมันจะเร็วมากนะ เร็วกว่าเดิมด้วย เพราะมัน ไม่ได้แพ็คมาแน่นหนาอะไรขนาดนี้นะ โอ้ ดูจากมิติแล้ว เบนๆประมาณนี้ แน่นอนถึง กีตาร์แน่ๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตมานั่งกลางๆนิดนึงครับ นี่นะฮะกีตาร์แน่ๆนะฮะ ไปเลยนะครับ แกะกันต่อ น้ำหนักก็ น้ำหนักเบานะครับไม่ที่แน่ๆไม่ใช่เลสพอแน่นอนแล้วเพราะเบาแล้วนะ นี่ดามคอมาอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ดามคอกัน การโดนกดทับนะฮะ เห็นเป็น fingerboard แล้วทุกคน fingerboard นะฮะเป็น rosewood สีดำ inlay เป็น สามเหลี่ยม เขาเรียกสามเหลี่ยมอะไรอะครับเนี่ยสามเหลี่ยมอะไรอะ เห็นไหมเนี่ยครับเขาเรียกสามเหลี่ยมอะไร <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะไปต่อ ไหนขอดูยี่ห้อหน่อยสิ เอ้ยเห็นยี่ห้อละแต่เดี๋ยวขอแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับ โอ้โหใหม่มาก บอกได้คำเดียวว่าใหม่มากสภาพนี่แบบว่า ใหม่มากครับลูกบิดนี่แบบ ไม่มีรอยเลยใสๆเลยนะครับไม่มีแบบเขาเรียกอะไรพวกขี้เกลืออะไรขึ้นเลยไม่มีเลยนะ นี่นะครับคอเป็นแบบนี้แล้วโอ้โหชาวล็อกว่ะสุดยอดนะนี่ Washburn โอ้โห ที่ล้ำกว่านั้นทุกคนที่ล้ำกว่านั้นเดี๋ยวขอโชว์ข้างหลังหน่อยขอโชว์ข้างหลังหน่อย นี่ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่าแล้วนี่ Made in Korea นะครับ โอ้ แม่เจ้า โอ้ ไม่ใช่อินโดนะครับ นี่ Korea นะครับ ล็อต Korea นี่สุดยอดบอกเลย คืองานบ้านเราเนี่ย ถ้า top สุดมัน US ใช่ไหมครับ รองลงมาเป็น Japan ใช่ไหมฮะรองลงมาเป็นเกาหลีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อินโด อินโดก็โอเคนะ จริงๆมันก็โอเคหมดแหละนะครับ แต่ถ้าว่ากันถึง QC ดีๆ จริงๆ เนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามันต้องเป็น US Japan อะไรพวกนี้รองมาก็เกาหลีอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ตาม step ไปเลยนะ อินโด จีนอะไรพวกนี้นะ China อะไรเงี้ย ว้าว ว้าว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  โอ้โห my god พระเจ้า พระเจ้ายอดจอนมากเลย นี่ครับน้ำหนักตัวเบาๆ โอ้ย คอลื่น คอลื่น โอ้ย คอลื่นมากอ่ะ เฮ้ย คอลื่นมากอ่ะ โอ้ นี่นะครับ สีดำ floyd rose ด้วยนะฮะ floyd rose เดี๋ยวเรามาค่อยรีวิวแล้วกันอันนี้ เป็นการแบบ แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะตัวปิกอัพ เป็น hum single hum นะครับ แล้วก็สกรีนติดยี่ห้อของ Washburn มาด้วย เป็นตัว W นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย เป็นอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้ๆเลย เนี่ยมีแต่รอยขี้มือผมอะ <laughs> ไม่ตัวเขาไม่มีรอยเลยนะครับ ใสมากทุกคนใสมาก มีช่องเสียบสายแจ็คอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เท่ดี โอ้โหสปริง เหมือนด้านหลังไม่ค่อยได้แกะเท่าไหร่ แต่โดยรวมนี่คือใสมากนะครับทุกคน ใสมากเลย นี่ขนาดยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ถูเลยนะครับ ไปเถอะโอ้ โอเคเลยที่คอลื่นมาก คอลื่นมาก คอลื่นบางด้วย บางจัดเลยนะครับ คอนี้บางจัดเลยดูดิ บางบางจัดๆเลยนะครับ สุดยอดอะลื่นด้วยนะครับข้างหลังอะ เป็นคอน่าจะเป็นไม้เมเปิลนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นเมเปิลแน่นอนเลย เพราะแบบ เนี่ย มันอารมณ์มันแบบเสียงมันใสๆอ่ะ คือไม้มันใสๆนะครับ ก็น่าจะเมเปิลนะครับ เท่าที่ดูลายที่คอด้วยก็น่าจะเมเปิล โอเคครับ อ้าวสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับ 9Bas Music นะฮะ โอ้โหชาวล็อกมากอ่ะดูหัว โหดจัดนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ ช่วยกันแกะช่วยกันแงะเจ้ากีตาร์ตัวนี้มาชมเป็นเพื่อนกันนะครับกับเจ้า Washburn ตัวนี้รหัส RS-980 นะครับก็คืออีกหนึ่งตัวที่เป็นกีตาร์ rare item อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่วัสดุอะไรเขามาเนี่ยจัดเต็มนะลูกบิด Grover ด้วยนะครับลูกบิด Grover โอ้ย ลูกบิด Grover โอ้ยตีรหัสหมดเลยนะฮะทุกตัวนะครับ 18-1 นี่ ว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮาร์ดแวร์มาเนี่ยจัดว่าดีมากนะครับ floyd rose ก็ ของ Washburn เองด้วยนะครับ Floyd Rose นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมารีวิวกันนะครับวันนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ โอ้โหสายล็อกแน่นอนจริงน้ำหนักเบาสบายด้วยนะครับเวลา ใส่สะพายเล่นโอ้โอเคเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ